ฮ้อนซื่อๆบ่ตายหรอกคน
เทพปุมณีเทพทุกรูปทุกพระองค์องค์หญิงสุรานีชัยหลวงปู่บัวไหล
อู้ทั้งที่ก็มีติ
องค์หญิงปทุมมาเจ้าชายบุญมาอมาตย์จันทาตลอดทั้งพญาอูแก้วพญากาลำพญาหงคำ พญานาคพญาครุฑเด้
ยังคือว่าใส่แมส
อหลวงปู่บัวไหล
อยู่กระเป๋า
ทุกรูปทุกพระองค์เด้อผู้ขามีขันห้า
มันร้อน มันร้อน มันตายแล้วมื้อ
อย่าต้มอย่าตัวกันเด้อแมนจังบอกบ่แมนอย่าบอก
อย่า
แมนจังเว้าบ่แมนอย่าเว้าเด้อปู่เด้อนิมนต์นิมนต์ปู่
มาขอโชคขอลาภน้ำอีพอได้มื้อนี้
นิม นต์ บอกนั่นละ สาธุอิมินา
ปูเด้ อนั่น
สักกาเรนะ
บักข้าวมึง
ทางพุทธังอธิปูสยามะ
มึงบอกให้ซื้อบักข้าว
อิมินา สักกาเรนะทางธัมมัง
อิหยัง
บอกให้ซื้อบักข้าว
อธิปูสยามะ
อ๋อมันบ่มีขายไปซื้อไสล่ะ
อิมินาสักกาเรนะทางสังฆังอธิปูสยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ถามเอาไป
อยู่รถ
มิ
เดี๋ยวมา
ตาติยตธรรมสารสีสัทธาเทวมนุษย์
เอาบ่ล่ะ
สานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโม ผู้ขา เป็นตัวแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงขอมีขันหามาบอกเรา90ขอพรจากครูบาอาจารย์เด้อมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นมื้อวันโศกวันไส้ ลูกหูดายตาดายเด้อแม่ซีหูดายตาดายเด้อปู อาศัยผู้หูแจ้งตาใส
มื้อนี้เป็นวัน 15ค่ำเดือน6เด้อปู่เด้อ
อาศัยผู้ดีผู้ดีผู้หูแจ้งตาใส ผู้ขาเป็นกายหยาบเด้อปูปูเป็นกายทิพย์
เอาถุงให้แม่
กายหยาบกายทิพย์ต้องอาศัยกายหยาบเด้อปู
ถุงนู่นถุงนู่น ถุงดำๆกับหนังไอ้ก้อน
กายทิพย์นี่ต้องอาศัยปูมาขออยู่อาศัยนี่ก็4 ปีแล้ว ปี5สิย่างแล้ว มันเป็นอย่างมันคือมีแต่มารแต่ละปูมันเป็นจังได ว้ายตั้งแต่5 ทุ่มครึ่งแม่เขามาไล่ขาสิบแม่ปู บาดนี้
อืม
กูห้าม สูเว้าความเดียวกันเบิดเด้อ
เออ
ปรึกษากันเว้าความเดียวกันกูสิเว้าให้สูฟัง
โอ้ย เออ
เบิดสู่คนล่ะ
อืม
หูมีเนาะ
อืม
นี่ก็หูนี่ก็หูแม่นบ่
อืม อืม
หูสูมีฟังเอา
อืม
กูฝัน
อืม
กูฝันว่าแม่หญิง พายเหือมีน้ำ สูจักบ่
อืม
โอ้ย
เออ
หลานบ่รู้จัก
นี่กูฝัน พายเรือ บ่แม่นเหือเด้บ่แม่นหง
อืม
พายเหือ
ไอ้เฮียสิบ่มีหงบ่
บ่แม่นอีหง
อีเฮียหั่นบ่
อีเหีย
เออ กับอีแม่ยิง
เอาแม่หญิง
ไอ้เฮีย
พายเหือต่อนั่นต่อนั่น
อืม
ว่า ห่วยสูมันสิล่มเด้ล่ะว่าซั่นพายเด้บ่ได้ขับ
อืม อืม
มันบ่ล่มซั่น
อืม
กูย่านเหียล่มใส่น้ำ
อืม
มันก็พายไปอีแม่หญิง กูเลยไปส่องเบิ่งเอ้ามึงหาหยังมึงพายไปเบิ่งหยัง พายเบิ่งน้ำซื่อๆนี่มันว่า
อืม
เฮ้ยแม่นใจน้อยมันสิวางได้ล่ะ
ให้แต่ปัญหานั่นแหละ
ห่วย ปัญหาสู้เอาโลดคันปัญหาบาง คันปัญหาหนาเดี๋ยวสู้อย่ามาว่ากูเด้
โอ้ย
บัดสิว่าปูตีบ่ได้โว้ยตีบ่ได้ก็แม่นหมาเท่าแล้วสู้เว้ย
หลาคือปึกแต่ปู
จักเป็น
สิเว้าหยัง
จักเป็นใดอัน
เนี่ยมันแม่นหยังล่ะปูหลาบ่รู้จักอีหยังดิ
จักแม่นน้ำ จักเป็นน้ำอยู่หนาหรือจักแม่นยิงอยู่หนาหรือจักเป็นเหืออยู่หนาก็บ่รู้
เอา
ปัญหาปึกหลายบ่ได้ดอก
อืม
แม่หญิงมันก็นั่งเฮือเนาะสูคันบ่นั่งมันสิพายได้บ่มาไม่พายพายได้บ่พายน้ำเนาะสูก็ได้
อืม อ๋อ
สูก็หา
น้ำอยู่ทางหน้าบ่ปู
รู้จักสูแล้ว
เนี่ย
นั่นเนาะ
พี่เตรียมน้ำไปสะสมอยู่พี่เห็นบ่นี่มือสิขึ้นเอาขาขึ้นเอาได้มื้อนี่ สิสะสมปูได้มื้อนี่
โอ้ กูเห็นนั่นกูเห็นอีแม่ซีเตียเฮ็ดคุลุคาลังขึ้นแต่เมื่อคืนนี่กูเดาหัวขวนมันเยอะ
เป็นหยังล่ะปู
จักหัวมันแล้วมันเป็นบ้าอหย่างกูว่าเอามื้อนี้บ่แม่นมื้อวันพระอีแม่ซีเตียนคือเอาพระขึ้นแล้วกูว่า <laughs> กูหัวเอาตัว
เอ๊ะ มันขึ้นก่อนวันผ่าเท
มันว่ามื้อนี้วันโกนแล้วมันว่า
อืม
เฮ้ยกูว่า กูเขาก็บายพุ่นเด้อเขาจังส่งน้ำพระเอาพระขึ้นกูว่าสิล่ะ
ก็ เอ้าผู้ขาก็บอกอยู่เด้ว่าวันที่26ตอนบ่ายก็บอกอยู่เด้ล่ะบ่าย4 โมง5 โมงเด้อก็บอกก็เด้
กูบ่มีความเมากูเลยว่าอีแม่สิเตียพ่อแม่ กูสิบอกสู
อืม
คันสูมีศีลห้าน่ะสูสิมีโชคบ่คันสูบ่มีศีลห้าอย่าเด้อใส่อีหวาน
อืม
อีหวานมึงมีศีลห้าบ่โว้ยอีแหลมก็มาตัวนั้น
อู้อยู่ไกลๆพุ่น
<laughs> เอา
อีหวานอยู่คัน
ผู้ใดมีศีลห้าจังสิมีโชคเด้อสูผู้ใดบ่มีศีลห้าบ่มีโชค
เออ มีศีลหาพระสี่คนบ่ละปู่อยู่นี่
โอ้ย จักแล้วกูก็บ่รู้จักน้ำสูน้ำสู สิว่าปู อันปูปะก็ตั้งใจอยู่เด้อสูเด้อวันนี้เขาก็คือสิบ่ยิงดอกติว่าซั่นว่า คันกูบ่ยิงกูก็บ่ว่าแหละ กูบอกอีหวานอยู่มันถือศีลห้าบอกว่าสุคนล่ะไผมีศีลห้าน่ะได้โชคโลด สูบ่มีศีลห้าสูบ่ได้โชค
เอ๊ะสิได้บ่หนูแล้ว <laughs> ปุ้ยลาสิได้บ่
คิดเอาตัว สู
เฮียนี่มันยังก็บ่รู้เฮียนี่
โชคก็อยู่กับสูล่ะสู
แม่ยิ่งพอสิฮู้อยู่
โชคอยู่กับสู
แม่ยิ่งกับน้ำพอสิฮู้แต่ว่าเฮียนี่มันหยังล่ะปู่
เด้
อยากใบมะขามติ
ผู้ที่ผู้สังเกตบ่เขาพรรษานี่
โอ้ยหามาให้
ไม่กูวางสไลถาว
โอ้
ร
สิได้แต่งให้ครูสิได้ฮู้บัดนี้
อืม
อืม
โอเค
เออ
มีแต่ผักกับโยเนาะ
อย่าว่ากูสิบ่แพ้ กูสิบ่แพ้อีแม่ซีเตียนะกูว่า
ว่าสิแข่งกับแม่ซี่เตี้ยบ่ตีเกบ่ปู่
บัด
วันนี้โอเค
บัดนี้
นี้ลูกสิขอนิมนต์ปู่เด้อ
ฮู้แล้วบัดนี้
มีหยังกัน
บ่ต้องให้อีเตี้ยมาจุดธูปจุดเทียนนิมนต์ปู่ปฏิบัติเลย
เออ
โอ้ยจะว่าได้ขี้อยู่มันให้กันก็บ่ได้
เป็นหยัง มันก็สามตัวน่ะล่ะเนี่ยมันบนน่ะเนาะคันซั่นสิว่าบนติ
ปู่ขอบนปู่ไว้แล้วเด้
อืม
ขออธิษฐานปู่ไว้แล้วเด้
อืม
โอ้ยผู้ขาลืมเด้อปู่ขอโทษได้หลายว่าสิเอาน้ำมาให้
อืม อืม
แองมาให้ปู่ฤาษีน่ะ
อืมเย่
เออลืมขออโหสิกรรมก่อนเด้อ
เองติ เอาบอกหำ กูขอกินน้ำดูลูกผู้ขาให้อยู่เย็นเป็นสุขคุณพระธรรมจงคุ้มครองกลุ่มลูกผู้ขาให้อยู่เย็นเป็นสุข คุณพระสงฆ์และพระอริยสงฆ์เจ้าจงคุ้มครองครอบครัวเขาให้โอ
สิบ่เข้าพรรษาปู
้ยมึงไม่แห้งดีตัว
แต่มัน
อาจารย์เทวดาเอ้ย เอาลูก
ครับ นี่ก็ ที่ปู่บัวไหลเพิ่นบอกเพิ่นฝันเนาะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่า เห็น อีแม่ยิ่งมันขี่เหือ ลงไปในน้ำมันพายเหือมันขี่เหือพายเหือในน้ำแม่ยิ่งขี่เหือ อยู่ในน้ำนะครับเนาะ เอาไปพายไปท่านว่าพายไป พายไปก็ได้ตี มาเป็น415นะครับเด้อ แล้วก็ครับ องค์หญิงเข้าไปหาองค์หญิงว่า อีกองก้นกับอีหัวขึ้นกับอีกองก้นมาสั่นว่า มันเพิ่นเว้ากันภาษาลาวเนาะครับเนาะ พอไว้ก็ติเว้าคือเพิ่นบ่คือเพิ่นล่ะเอา ก็เลย ตีมาเป็น6996ซึ่งตรงกับ เลขของพ่อไว้ไปมื้อนั้นนะครับเด้อ พ่อไว้ไปมื้อนั้นจุดธูปได้968นะครับเนาะ968นะ ก็อย่าลืมเดี๋ยวพ่อไว้สิลงมาให้นะครับ966 96886คือเพิ่นเน้นล่างนะครับเด้อ29668นี่ แต่415หัน มันก็เป็นบนนี้แล้วเนาะ3ตัวแล้วเนาะ อันนี้ที่ปู่บัวไหลนะครับเด้อปู่บัวไหล องค์หญิงสองนางนะครับเนาะซึ่งเพิ่นนัดพอไว้ไปมื้อนี้เนาะครับ นัดพอไว้ไปมื้อนี้ก็ได้มาตัวนี้ตาม นี่แหละครับ เพิ่นบอกว่าวันที่26ทรายอย่าลืมมาหาปู่เด้อเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นเพิ่นพอไว้เอิ้นทรายเนาะครับเนาะเอาเนี่ยพอไว้เห็นเบิ่งคักๆกับมัน แก่งมันแก่งแก่ง แก่งให้มันแก่งมันมืดมันแก่งเนาะครับเอานี่ มันที่กลับหัวกลับหางคือเมื่อกี้นี่ <laughs> เอานี่ครับ มันแก่งแกงปาง แก่งบัดนี้ไข่เนี่ยเนาะโอ้ของหันมืดปวด บ่ขอท้าเลยอันนี้แจ้งเอาชัดแล้วครับนี่เด้อครับเด้อ วัดป่าสามกษัตริย์ นะครับเนาะ ปู่บัวไหล องค์หญิงทรงนางหรือองค์หญิงตู่ล่ะครับนี่ เอา ได้ชัดแล้วนะครับเนาะ ให้มีโชคลาภทุกคนทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ให้หวัดดีครับหวัดดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไว้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้ไว้ด้วยครับเด้อแชร์ไปเลยครับเพื่อให้เป็นสะพานบุญกับทุกๆคนนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ